สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสบายบ้า channel วันนี้เราก็จะไปเที่ยวอีกแล้วกับคุณแนนนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
น่านเจ้า
ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะคะ คนนี้คือคนขับรถทุกทริปตลอดเวลา ไปกันค่ะ ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงอยุธยาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที เป้าหมายของเราที่จะไปน่านในครั้งนี้คือเราจะไปเขาอูแวหรือภูแวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ คือ คือโซเฟอร์คนขับรถเราอ่ะ เขา search แล้วเขาก็โอเคอยากจะไป เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง เพราะว่านุ่นก็ยังไม่ได้แบบว่าดูวิดีโออะไรไว้เลยก็คือพี่สาวของนุ่นนะคะ โซเฟอร์เนี่ย เขาก็ไปศึกษาข้อมูล มาว่าเขาเนี้ย มันต้องมีการจ้างเจ้าหน้าที่อุทยาน ประมาณแปดร้อยบาท ซึ่งเราไปกันสองคน ก็อาจจะหารกัน แต่ว่าเหตุผลหลักๆก็คือ กลัวจะไม่มีคนขึ้นด้วยงั้น นั่นเอง ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนขึ้นด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีเราก็จะไปนะคะ เราก็จะขึ้น ถ้าเกิดว่าไม่มี คงจะเฟลอ่ะ คงจะเสียใจอ่ะ เสียความรู้สึก อืม เพราะว่านุ่นต้องอยากเดินป่ามาก แต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปป่านี้ ภูเว ภูแว อะไรสักอย่างเนี่ย ขอโทษ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ก็น่าจะหาป่าอื่นหรือเขาอื่นเดินดูในจังหวัดน่าน แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็คงต้องหาจุดกลางเต็นท์ <laughs> จุดกลางเต็นท์นอนพักค้างแรมเอง มาแล้วโซเฟอร์เราไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว วันนี้ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโซเฟอร์เขาบอกว่าต้องจ้างเจ้าที่ขึ้นเขาเลยนะคะ คุณแนน
ภูแว
ภูเว
นี่แหละ
อาจจะได้ขึ้นหรืออาจจะไม่ได้ขึ้นก็ต้องดูก่อนว่าจะมีคนขึ้นไปกับเราไหม โอเค ไปรอลุ้นกันข้างหน้า Fighting นครสวรรค์แล้วนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาที แวะปั๊มหาของกิน โซเฟอร์บอกหิว โซเฟอร์อยู่ในรถอยู่ โอเค หาอะไรกินกัน มากันค่ะ ตอนนี้เราก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว ทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปกันต่อ ตีอะไรนะคะ
ตีสองเลยเด้อตีสองเลยเด้อน้องลา
อีกกี่กิโลเมตรคะจะถึง
อีกสามร้อยจ้า
สู้ตายค่ะ
สู้แต่ไม่ตายค่ะ
<laughs> สู้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เราถึงแพร่แล้ว เรายังไม่ขับรถเข้าไปเพราะว่าพี่สาวโชเฟอร์ที่ขับรถ ขอที่จะขับรถเข้าไปตอนที่แบบว่ามันเช้าแล้ว อยากจะเห็นแบบบรรยากาศตอนเช้า ก็เลยแบบว่าโอเค งั้นฉันก็ยังไม่ขับรถเข้าไป ก็เลยแอบจอดรถนอนกันอยู่ ตอนนี้ก็เลยจะออกมาเป็นล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วค่อยไปหาอะไรกินแล้วก็ขับรถต่อค่ะ สวัสดีเมืองน่าน เป็นเวลาแปดโมงสิบสามนาทีเรากำลังเดินทางไปวัด ภูมินทร์นะคะวัดที่มันมีรูปปั้นกระซิบรักนะคะเราจะไปกระซิบรักกันที่นั่นก่อน เข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะคะ จากนั้นก็หาข้าวกิน ตอนนี้เราก็มาถึงวัดภูมินทร์แล้วนะคะ ที่มันมี รูปภาพกระซิบรักนะคะ เราก็จะไปดูกันค่ะไปไหว้กัน เอาฤกษ์เอาชัยในการเดินทางเที่ยวครั้งนี้ นี่คือจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะเราสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ เราก็หยอดตู้ แล้วก็มาเลือกดอกไม้ ไม่จ้าเขาเขียนว่างดจุดธูปเทียน
จะเอาไปกราบเฉยๆ
อ๋อเอาไปกราบเฉยๆนะคะ
แต่เอาไปกราบเฉย
เอาไปกราบเฉยๆห้ามจุด ไปกันค่ะ เข้าไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพกระซิบรักภาพที่ทุกคนมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูแล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ โอเคเราก็จะถ่ายรูปที่นี่ด้วย ไหว้เสร็จถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีจุดให้ทำบุญต่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำบุญไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปสถานที่ต่อไปนั่นก็คือ ไปที่ไหนนะพี่แนน บาหลีน่านนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าพี่สาวเป็นคน search หาข้อมูล เรามีที่เที่ยวอย่างเดียว แล้วก็ถ่ายรูปอย่างเดียว ไปกันต่อ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดที่สองชื่อว่าอะไรนะ
บาหลีน่าน
บาหลีน่าน โอเค เราจะกินข้าวกันที่นี่แล้วก็ถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ สวยมากเลยวิวอะ
ถึงแล้วค่ะจุดเช็คอิน
อันนี้จะเป็นข้าวเช้าเรานะคะ ซึ่งหมดไปแล้ว เรื่องของคุณแนนแต่งหน้าอยู่ เตรียมถ่ายรูป ที่นี่ค่ะ เสียค่าถ่ายรูปห้าสิบบาทนะคะ
บัตรกับมือถือพร้อมนะครับ โควต้าได้เลย สามสองหนึ่งเปลี่ยนท่า สามสองหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แป๊บนึงนะ
ดีมากเลยนะคะ น้องๆตากล้องช่วย create ท่าทางถ่ายรูปดีมาก กดไลค์ให้เลย แนะนำค่ะ ถ้าจะมา เรากำลังจะไปที่จุดที่สามนะคะ คือที่ไหนคะ
ถนนหมายเลขสามค่ะ
ไปกันต่อ บ๊ายบาย ไปกันต่อจ้า
อย่าถ่ายฉันสิโอ้ย
<laughs> จุดที่เราจะไปจุดต่อไปคือจุดไหนคะ
ไปบ่อเกลือค่ะ
ไปบ่อเกลือ สามอะไรนะ สามอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถนนหมายเลขสาม
เออถนนหมายเลขสามนี้ เสร็จเรียบร้อย เช็คอิน ต่อไปก็จะไปบ่อเกลือค่ะ
ริมทาง
อะไรนะคะ
<laughs> ฝนตกก็อาจจะแวะพักกระท่อมริมริมทาง
อืม ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตก ตอนนี้เรายังไม่ถึงไหนเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันเราขับรถอ้อมจังหวัดน่าน ป่าเราที่จะไปเดินก็ยังไม่ได้ไปเดินนะคะ แต่เราก็ happy ดี เพราะว่าได้ถ่ายรูปได้เช็คอินหลายที่ครบทุกอย่างในจังหวัดน่าน อาจจะยังไม่ครบนะคะ แต่รอบหน้ามาใหม่ ขี่ขึ้นไปเลย เรามาถึงแล้ว นี่
มีคนไหม
ไม่รู้จะมีคนไหม ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่า ลุ้นกันนะคะ ถ้าไม่มีก็ขอ ขอนอนนี่แหละ
คือว่าบ่มีคน
อาจจะไม่ได้ขึ้นเหรอ
อาจจะยังนะ
เฮ้ยอ่ะ
โอ้
เรามาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่เลยอ่ะ สรุปนะคะ ไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าอุทยานยังไม่เปิด
ปิดไม่มีกำหนด
ปิดไม่มีกำหนดนะคะ พวกเราก็พลาดเองที่ไม่ได้โทรมาเช็คก่อนหรือว่าศึกษาข้อมูลก่อนตั้งแต่แรกนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ลงไปหมู่บ้านสปันข้างล่าง ขับรถลงไปอีกประมาณสี่
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที ซึ่งโซเฟอร์เราก็เขาก็จะไปหาที่งีบก่อน ไปค่ะ
ไปพักที่หมู่บ้านสปันกัน
ไปพักที่หมู่บ้านสปัน ทริปนี้อาจจะไม่ได้มีปีนเขาแต่ว่าเราไปเที่ยวป่าแน่นอน น้ำตกแน่นอน ไปกันค่ะ
งัว งัวงัว
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นสายพันธุ์ใหม่
เอาขึ้นรถ
ตอนนี้นะคะเราก็หาที่พักยังไม่ได้ ซื้อต่อไปค่ะ
แบตเตอรี่ต่ำ
แบตเตอรี่ต่ำแล้วเราต้องหาที่พักให้โซเฟอร์นะคะ เพราะว่าโซเฟอร์ไม่ไหวแล้ว ปัญหาคือที่พักเต็ม
หาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อยๆที่พักโซเฟอร์บอกว่า ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้โซเฟอร์จะเปลี่ยนจังหวัดแล้ว ไม่ปลื้มน่านแล้ว
เปลี่ยนไปนอนที่อื่นไม่นอนที่นี่แล้วค่ะ
<laughs> งอนแล้วค่ะ
แล้ว พอใจแล้วนะ ความจริงก็คือเที่ยวจนพอใจแล้วนะ
เรา
ไม่จำเป็นต้องนอนแล้วนะนะ
เราจะเปลี่ยนที่นอนนะบางทีนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะได้ที่นอนที่ไหนนะคะ
อืม
สู้ตายในที่สุดเราก็หาที่พักได้แล้วนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆแถวนี้ ในราคาต่อคืนคือละ สองพันสองร้อย บาท หารสองคนก็ตกคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่คือวิวที่พักค่ะ โอเค นี่จะเป็นห้องพักนะคะ นอนสองคน อ่าก็จะมีอ่าง
ปวดเงียวปวดเงียว
เปิด
อย่าทำเลอะนะฉันถ่ายรูปก่อนยังไม่ถ่ายรูปเลย
โอเค อันนี้จะเป็นห้องน้ำมีอ่างให้นะคะ อันนี้เป็นวิวด้านนอก วันนี้ก็นอนนี่คืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็หาที่เที่ยว หาที่เดินป่า ไม่รู้ว่าจะได้เดินไหม บางทีทริปอาจจะมีการเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์ นี่ก็ตอบไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้ก็ happy ending ค่ะ รอดูว่าตอนเย็นจะออกไปกินข้าวที่ไหนหรือว่าจะสั่งกินที่พัก โซเฟอร์อยากกินเหล้า อันนี้คือกับข้าวเย็นของเราวันนี้นะคะ กับบรรยากาศแบบนี้ โซเฟอร์ของเราเหนื่อยมาก วันนี้ อืมอ่า
เก๊กฮวย
<laughs> พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ไปเดินป่าหรือเปล่านะเก๊กฮวยตลอดเลย
แกเมื่อยแกเมื่อย
โอเค บรรยากาศที่พักตอนเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเราก็จะทำการนอนพักผ่อนนะคะ เพราะพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวต่อ ซึ่งแผนที่ดูคร่าวๆก็น่าจะไม่ได้เดินป่าแล้วทริปนี้ เราจะไปเที่ยวแบบน้ำตกที่ว่าเดินแบบระยะสั้นแบบ สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็หาที่แบบว่าเที่ยวต่างๆในน่าน แล้วก็นอนค้างคืนที่น่านอีกคืนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะ นี่ก็ต้องดูอีกทีนึง แล้วก็นอนที่นึง แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับกรุงเทพ วันนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย